รุ่นหายากแต่จิ๊บหาได้ค่ะ กับ Next Gen Ranger Sport ขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมกับเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงคันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Promotion FORD by JiBJiB นะคะ จิ๊บค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ FORD ค่ะ Channel นี้เป็น Channel ที่มีแต่การรีวิวรถยนต์ FORD แต่งสวยๆ หล่อๆ หลากหลายสไตล์มาให้ชมกัน แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นคลิปนะคะสำหรับวันนี้เป็นคิวของ Next Gen Ranger Sport คันนี้ค่ะ ซึ่งหายากมากเลยแต่จิ๊บหาให้ได้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 149,000 บาท แต่คันนี้เพิ่มเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงเข้าไปเพิ่มอีก 30,000 บาท ราคาสุทธิอยู่ที่ 1,070,000 กับ 9,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถขับเคลื่อน 4 ล้อนะ แล้วก็หล่อๆแบบนี้นะคะ เข้ามาดูที่คลิปนี้ได้เลย ยังไม่หมดนะ เขายังมีชุดแต่งหล่อๆให้ด้วยนะคะดุดันมากๆ บอกเลยว่ายังไงก็ต้องเหลียวหลังมองแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดแต่งกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะคันด้านหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้าค่ะ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor V6 นั่นเองคำว่า Ford FORD แบบนี้นะคะทำเป็นสีดำหมดเลย เพราะว่าลูกค้าของจิ๊บนะอยากได้ความดุค่ะ โลโก้ Ford เป็นสีดำทั้งหมด เอาโลโก้ที่เป็น Ford กลมๆสีน้ำเงินออกเลย แล้วก็ใส่ <coughs> กระจังหน้า Raptor เข้าไปให้ค่ะ ตรงกลางนะคะจะเป็นลักษณะเหมือนรังผึ้งค่ะ ช่วยในการระบายความร้อน ด้านบนของกระจังจะเป็นไฟดวงเล็กๆ ให้ทั้งหมด 3 ดวง สังเกตไหมว่าคันนี้จิ๊บไม่ได้ใส่สกู๊ปฝากระโปรงให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าจิ๊บได้แจ้งไปแล้วว่าการใส่สกู๊ปฝากระโปรงเนี่ยจะบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ และลูกค้าก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่นั่นเองนะคะคันนี้ถามว่าไม่ใส่สวยไหมล่ะ ก็บอกเลยว่าหล่อเหมือนเดิมนะคะสำหรับไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้า LED นะมาจากโรงงานค่ะ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวัน เป็นรูปทรง C-cam หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าไฟรูปตัว C นั่นเองค่ะ เป็นแสงสีขาวนะคะอ่ะตากล้องดูไฟด้านหน้าหน่อยสิ <laughs> ดูแต่ไฟค่ะ ไฟค่ะ พูดถึงไฟไฟด้านหน้านะคะเป็น LED ค่ะ <laughs> มีไฟวิ่งกลางวันเป็นไฟ daytime แสงสีขาวนะคะ จิ๊บเพิ่มแค่ชุดครอบไฟหน้าเข้าไปเท่านั้นเองก็ดูหล่อแหละ ดูมีมิติไม่ดูแบบว่าโล้นจนเกินไป แล้วก็เข้ากับชุดของกระจังด้านหน้าด้วยนะคะ และนี่เลยเป็นชุดพรีเมียมมากสำหรับชุดกันชนเหล็กด้านหน้าของ Hamer นั่นเองค่ะ เห็นไหมมี QR code ด้วย ซึ่ง QR code อันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสแกนแล้วก็เช็คได้เลยนะ เป็นของแท้จะต้องมี QR code ค่ะ สแกนเข้าไปได้เลย ชุดกันชนอันนี้เป็นกันชนเหล็กค่ะ ซึ่งมีการทดสอบ test แล้วจากทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศออสเตรเลียนะคะ ด้านการรับแรงกระแทกทุกอย่าง test ออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้งานได้จริง แข็งแรงมากๆ ไฟที่เห็นเป็น double light นะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกที่เป็นของรุ่นเขาย้ายมาอยู่ในนี้ให้ ไฟหรี่ไฟเลี้ยว ก็มีเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ใส่อยู่ในชุดกันชนของเขา แล้วก็ห่วงลากจูงสีแดงอันนี้เป็นชุดของกันชน Hamer ค่ะ แต่ว่าด้านล่างที่เห็นห่วงลากจูง อันนี้มาจากโรงงานนะคะ ยึดกับชัสซีของตัวรถ ก็สามารถลากจูงได้ทั้งห่วงสีแดง แล้วก็ห่วงของตัวรถเลย แล้วก็เพิ่ม แข้งกันกระแทกค่ะ แข้งกันกระแทกอันนี้ก็เป็นของ Hamer เหมือนกันนะ ซึ่งทำเป็นอันนี้เป็นสีดำค่ะ ลูกค้าอยากได้ความดุเน้นเป็นดำหมดเลยนะคะ ชุดของ Hamer ทั้งหมดเลย อันนี้คือด้านหน้านะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ คันนี้ add เทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงเข้าไป ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในชุด กันชนเหล็กนั่นเองอ่ะ คิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อใส่เพิ่มเข้ามานะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบฟันเฟือง ฟันเฟืองแบบนี้เลยนะคะ งานคิ้วล้อเนี่ยเป็นงานยิงซิลิโคน ติดคลิปล็อกนะคะ เราไม่ได้เจาะตัวรถเลย และที่สำคัญล้อแม็ก ปกติเป็นขอบ 18 เปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ 20 หล่อมาก หล่อสุดๆเลยนะคะ ลองถ่ายให้ดูตรงๆนะ จะได้เห็น นะคะ มุมตรงๆว่าสวยขนาดไหน ล้ออันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกเองเลย เป็นสีดำแล้วก็milling ขอบเป็นสีเงิน มาพร้อมกับยางโอตานินะคะ เป็นยาง all terrain ที่วิ่งได้ทุกสภาพพื้นถนน ซีรีส์ของเขาก็คือ 33 12.5 R20 นั่นเองค่ะ คันนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการให้ล้นเยอะ เพราะว่าลูกค้าอยากให้พอดีกับ ซุ้มล้อด้านข้างนะคะ คันนี้ออฟเซ็ตลบ24 เท่านั้นนะคะ อยากได้ล้นเยอะๆก็ลบ44 ไปเลยค่ะ ยก 2 นิ้วแล้วก็ใส่เป็นปีกนกให้นะคะของโยก เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงให้ด้วยนะคะคันนี้ ช่วงล่างปรับให้แก้มด้านข้างค่ะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ อันนี้เป็นแก้มด้านข้างแล้วก็ชุดแต่งอันนี้เป็นสี graphite grey มาจากโรงงาน กระจกข้างสี graphite grey มาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ กระจกข้างตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มนี่กันสาดทั้งหมด 4 ชิ้น เป็นกันสาดของแท้ของ Ford เลยนะคะ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำค่ะ เข้าชุดเลยคันนี้ดุดันมากๆ ฟิล์ม อันนี้จิ๊บใส่ให้ลูกค้าก็คือเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ ความเข้มของเขาเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น 80 ก็คือดุเข้าไปใหญ่เลยนะ <laughs> ชุดครอบ เบ้ามือไม่ใช่ชุดครอบ <laughs> ไม่ใช่ชุดครอบพูดผิดค่ะเป็นเบ้ารองมือนะคะ อันนี้ก็คือกันรอยค่ะ คันนี้เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ เราไม่ต้องหยิบกุญแจรถขึ้นมาปลดล็อกก็ได้ แค่มีกุญแจอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ใช้มือนาบเข้าไปแบบนี้รถจะปลดล็อกทันที เวลาเราล็อกรถก็สัมผัสตรงที่เว้าตรงนี้นะคะ รถก็จะล็อกค่ะ สติกเกอร์อันนี้เป็นสติกเกอร์ลายที่ลูกค้าเลือกมาจัดทำให้ออกแบบให้ลูกค้าดูก่อนที่จะติดตั้งด้วยนะ อันนี้เลือกมาเองเลย หล่อมากค่ะ ไม่เยอะนะ แต่ว่าดูดี ดูหรู แล้วก็ดูดุไปในตัวค่ะ บันได เดิมๆจากโรงงานจะเป็นบันไดแบบเรียบนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนให้เป็นพรีเมียมเช่นเดียวกันค่ะ เป็นของ Hamer นั่นเอง อันนี้เป็นรุ่น Shadow นะคะ ซึ่งบันไดของ Hamer เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการออฟโรดเขาจะมีการฉลุลายเพื่อที่จะให้โคลนหินนะคะ ลงไปตามร่องนี้ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ แล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ นี่ตรงนี้ เขาจะพ่นทรายค่ะ เป็นตัวกันลื่นนะคะ ซึ่งพ่นทรายมันก็ทำให้ กันลื่นแหละ ก็พูดง่ายๆ แต่สิ่งที่ได้ตามมาเดี๋ยวจิ๊บต้องบอกก่อนนะ ถ้ามีคุณน้องคุณหนูนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ นิดนึงนะ เพราะว่าถ้าลงมาไม่ระวังเนี่ย เป็นแผลนะ เพราะว่านี่แหละจิ๊บโดนแล้ว แล้วก็ใต้ตรงนี้ค่ะ ใต้ตรงนี้เวลาที่เราเปิดประตูเขาจะมีแสงไฟลงมาส่องข้างประตูให้ด้วยนะคะ นี่มี QR code เช่นเคยค่ะ ให้ดูด้านหน้า ฝั่งผู้โดยสารก่อน ที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าจะย้ายมาอยู่ด้านข้างตรงฝั่งนี้แล้วนะคะ ผู้โดยสาร ตรงนี้ก็จะเป็น soft touch ค่ะ เป็นหนัง soft touch นะ ที่เปิดประตูปรับเรียบร้อยแล้ว กระจกทั้ง 4 บานเนี่ยเป็นกระจกแบบออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานนะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยน ก็เป็นเบาะหนังมาเลยนะคะ แล้วก็มีปั๊มคำว่าสปอร์ตด้วย ยังเป็นปรับ แบบ manual อยู่นะคะ ช่องตรงนี้ก็สามารถวางของได้ เปิดตรงนี้ ตรงนี้จะเปิดไม่ได้นะคะ เผื่อลูกค้าจะสับสน เขามี wireless charge มาให้ รองรับมือถือที่เป็น wireless charge นะคะ มีช่อง Type A Type C ให้ด้วยนะคะ มีโหมดการขับขี่ให้เลือก คันนี้เป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อเห็นไหม เขาก็จะเป็น ระบบแบบหมุน เลือกโหมดการขับขี่ได้นะคะ แล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ อันนี้ด้านหน้าให้ดูแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูส่วนอื่น เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะคะตอนที่2ก็เป็นเบาะหนังข้างหน้าเป็นเบาะหนังข้างหลังไม่เบาะหนังก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องที่ใช้สำหรับ แปลงไฟได้นะ พื้นที่ legroom headroom เหลือมากเลย พื้นที่ข้างบนนะคะ จะเป็นโทนสีอ่อนเพื่อให้ คันนี้เน้นความหรูหรานะคะ พอมาถึงด้านหลังนี่จิ๊บใส่ชุดครอบให้นะ ชุดครอบฝาถังน้ำมันค่ะ สติกเกอร์สวยมาก บันไดด้านข้างมีให้มาจากโรงงานอยู่แล้วตั้งแต่ XLT ขึ้นไป 4 ประตู XLT จะมีบันไดด้านข้างมาให้ทำให้เราสามารถขึ้นไปหยิบของง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะยกแบบนี้ก็เหอะ นี่ยกหน้า 2 หลัง 2 นะคะ นี่แล้วเป็นด้านหลังใส่ roll bar อันนี้ไม่ใช่ของ Hamer แต่เป็นของ Hagon ค่ะ ซึ่งเขาก็สวยนะจะบอกให้ เห็นไหมว่าลวดลายออกแบบมาก็คือไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเลยนะ อันนี้คือเขามีความดุแล้วก็สปอร์ตด้วยอยู่ในตัวนะคะ นี่มีฉลุลายคำว่าออฟโรดแบบนี้ มีลูกเล่นเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เพิ่มตะแกรงสัมภาระด้านบนเข้าไปด้วย ลูกค้า request มาเองเลย ไม่อยากได้ Hamer แหละ แต่อยากได้ roll bar พร้อมตะแกรงสัมภาระของ Hagon นะมีไฟเบรกอยู่ที่ด้านท้ายของ roll bar ด้วยนะคะ ไฟสปอตไลท์มีมาด้วยนะ สัญลักษณ์ Hagon ก็คือรุ่นของเขานั่นเองค่ะ พื้นที่ด้านในนะคะ สังเกตเลยว่ากว้างมากเลยนะ ซุ้มล้อเล็กลงเพราะว่ามีการขยายฐานล้อออกไปด้านข้างอีก 50 มิลลิเมตรค่ะทำให้พื้นที่ท้ายกระบะเพิ่มมากขึ้นเราบรรจุของได้เยอะขึ้นแล้วก็สิ่งที่ได้กลับมานั่นก็คือการขับขี่ค่ะการเข้าโค้งการเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้นนั่นเอง รุ่นนี้สปอร์ตนะคะเขาฝาท้ายเนี่ยเขาจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรง Easy Lift นั่นเองค่ะเปิดให้ดูเนี่ยเบามากเลยเห็นไหม ที่เป็นผู้หญิงก็ยกเบามากซึ่งถ้าเป็นแบบว่าทั่วไปฝาท้ายเนี่ยเขาหนักมากแล้วแบรนด์ Ford เป็นแบรนด์ที่แบบใช้เหล็กเยอะนะจะบอกให้แข็งแรงมากมีไฟเบรกอยู่ที่ฝาท้ายของกระบะด้วยนะคะนี่ติดสติกเกอร์หล่อมากเลยเห็นไหมถ้าติดสติกเกอร์แบบนี้แล้วไม่ต้องติดชุดครอบฝาท้ายนะคะเพราะแบบนี้เขาจะสวยแล้วเป็นสัญลักษณ์ 4x4 พอคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อโลโก้ตรงกลางนะคะเป็นโลโก้ Ford เหมือนเดิมเลยสีน้ำเงินใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยใต้โลโก้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยกล้องจะตัดไปที่หน้าจอตรงกลางให้เราเลยนี่รุ่นสปอร์ต Ranger ตัวนี้นะคะปั๊มมาจากโรงงานและกันชนท้ายก็ต้องเป็นของพรีเมียมเช่นเดียวกันค่ะของ Hamer นั่นเองนะคะ นี่เขาก็ออกแบบมามีไฟ2ป้ายทะเบียนตรงนี้ก็คือมีกันลื่นให้นะคะแล้วก็มีไฟถอยให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับวินสำหรับลากเรือค่ะลูกค้าที่ชอบแนวแบบว่าเล่นเจ็ตสกีก็สามารถลากได้มีห่วงโอเมก้าสีแดงด้วยนะคะที่ใช้ในการลากจูงค่ะแล้วก็อย่างที่บอก เพิ่มเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงคันนี้จริงๆไม่ได้มีเซ็นเซอร์ก็มีเซ็นเซอร์มาให้ก็ย้ายเข้าไปอยู่กับ กันชนเหล็กนั่นเองนะคะและไฟท้ายของรุ่นนี้เป็นไฟท้าย LED นี่สวยไหม ซึ่งเขาก็เป็นน้องๆของ Wildtrak เลยอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะเขามาจากโรงงานอยู่แล้วก็แค่เพิ่มชุดครอบไฟเข้าไปให้เขาเท่านั้นเอง นี้มาดู ด้านในในฝั่งของคนขับบ้างนะคะคันนี้จะมีถุงลมนิรภัยถึง6จุดด้วยกันนะคะแล้วก็ที่พิเศษค่ะ ไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนเราสามารถตั้งเป็นออโต้ได้แล้วเราสามารถ dimming หน้าจอได้ถ้าแสงสว่างเกินไปเวลาที่เราขับรถตอนกลางคืนแล้วก็เราปรับองศาของไฟหน้าได้นะคะ อย่างที่บอกไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนตั้งเป็นออโต้ได้เป็นระบบ push start นะแบบนี้ช่องตรงนี้เราไม่มีที่วางแก้วนะคะที่วางแก้วจะมีอยู่รุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะช่องแอร์ออกแบบมาสวยมากๆเลยมีสีดำแบบ piano black จุดเด่นของ Ford ตั้งแต่ยุคไหนๆมาเลยนะก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะพวงมาลัยไฟฟ้าข้อดีของเขาคือเขาจะเบาเวลาที่เราไม่ได้ใช้ความเร็วเราจะบังคับรถได้ง่ายมากอย่างที่เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเวลาที่แบบจะจอดรถอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ความเร็วอะรถไซส์เนี้ยล้อขนาดเนี้ยต้องใช้แรงในการสาวเยอะมากเลยนะแต่พวงมาลัยไฟฟ้าช่วยคุณได้ค่ะเขาจะผ่อนแรงให้เรานั่นเองค่ะยิ่งจิ๊บขับรถเร็วๆนะคะพวงมาลัยจะหน่วงตามความเร็วของตัวรถที่ปุ่มที่พวงมาลัยจะมีปุ่ม multifunction นะคะซึ่งคันนี้เขาจะมีระบบ Cruise Control ก็คือ fix ความเร็วมาให้นั่นเองนะคะ แล้วก็อ่ะยังไม่หมดนะพวงมาลัยไฟฟ้าเขายังมีระบบ pull diff ด้วยก็คือลดแรงสั่นสะเทือนจากล้อมาที่พวงมาลัยมองง่ายๆเลยเวลาที่เราไปทางถนนขรุขระนะคะเราสามารถปล่อยมือได้ถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยเราปล่อยมือไม่ได้นะเพราะพวงมาลัยจะดีดไปดีดมาค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด8นิ้วมาตรวัดทุกอย่างเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยเห็นไหมสวยงามมากๆน้ำมันหมดอ่ะเตือนด้วยประตูเปิดไว้อ่ะเตือนอีกเตือนเยอะมากเลยเป็นเมนูภาษาไทยนะคะอ่ะจอตรงกลางเป็นจอ multi-touch ขนาด 10.1 นิ้วค่ะสามารถ touch screen ได้เราตั้งค่าทุกอย่างของตัวรถผ่านหน้าจอนี้ได้เลยเขาเหมือน iPad เลยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญมีระบบ Ford Pass ด้วยเราสามารถเชื่อมต่อรถเราผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะของรถการเตือนต่างๆของตัวรถนะคะสตาร์ทรถจากระยะไกลปลดล็อกรถล็อกรถได้ดูเช็คทุกอย่างได้จากแอปพลิเคชันเลย แล้วก็ที่บอกไปแล้วเนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่นะคะกระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะถุงลมนิรภัย6จุดจิ๊บบอกไปแล้วนะคะคันนี้ กระจกข้างปรับเป็นไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บเป็นไฟฟ้าค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจิ๊บจะบอกกัน ก่อนละกันเนาะสำหรับคันนี้นะคะเขามีการเพิ่มเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงเข้าไปอีก 30,000 บาท ใน 30,000 บาทเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วบางส่วนนะคะนั่นก็คือเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะเป็นสัญญาณเตือนแล้วก็การกะระยะนั่นเองแล้วก็ยังมีระบบไฟสูงอัตโนมัตินะคะระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทางด้วยนะนอกจาก Cruise Control แล้วเรายังรักษารถให้อยู่ในช่องทางได้ด้วยและก็ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินั่นเองค่ะพวกนี้เนี่ยเขามีอยู่ในรุ่นนี้ทั้งหมดเลยเพียงแค่เพิ่มอีกแค่ 30,000 บาทเท่านั้นเองเห็นไหมว่าหล่อขนาดไหนดุขนาดไหนสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากได้แบบนี้ชุดแต่งแบบนี้โทรเข้ามาปรึกษาจิ๊บได้ค่ะหรืออยากได้รุ่นอื่นแต่ว่าแต่งแบบนี้จิ๊บก็ทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะโทรมาที่เบอร์ 062-662-6454 ค่ะหรือว่าจะสแกน QR code เข้ามาสอบถามกันก็ได้นะถ้ายังไม่กล้าโทรมาหาจิ๊บนะคะก็ไลน์คุยกันก่อนก็ได้ก่อนจากกันวันนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะเพราะว่า channel ของจิ๊บเนี่ยเป็นการรีวิวรถยนต์ Ford หลากหลายรุ่นเลยแล้วก็การแต่งหลากหลายสไตล์เช่นเดียวกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ